แท้แดวันนี้ส่งมอบรถกันนะคะ ยินดีกับคุณลูกค้าด้วยนะคะ พี่ป้อมนะคะ Subaru XV IPES GT ค่ะ พร้อมชุดแต่ง GT รอบคันค่ะ
สุกี้ก็ได้เตรียมพวงมาลัยดอกไม้นะคะ แล้วก็ช่อดอกไม้สวยๆไว้ให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ พรีเมียมสุดๆค่ะ ส่งมอบรถกับสุกี้ได้แบบนี้เลยค่ะ
ส่งมอบรถนะคะของรถคุณป้อมนะคะ นี่ค่ะเจ้าของรถค่ะ ยินดีด้วยนะคะพี่ป้อมก็ขอให้ รถช่วยขนเงินขนทองนะคะ ขับรถปลอดภัยนะคะพี่ป้อมค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เป็นวันแห่งความสุขจริงๆเลยนะคะ ที่ได้เห็นลูกค้าและครอบครัวนะคะ ได้อวยพรกันค่ะ กับรถคันแรกนะคะ ก็ยินดีมากๆ แล้วก็ให้สุกี้ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในความสุขครั้งนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ประทับใจสุดๆค่ะ เป็นไงคะ สวยไหมคะ Subaru XV IPES GT ค่ะ วันนี้ค่ะ ส่งมอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านใดอยากเป็นเจ้าของติดต่อสุกี้มาได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการค่ะสุกี้ประจำอยู่ที่ Subaru พระราม 2 นะคะ หวังว่าจะได้ดูแลและบริการกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ